คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของอาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมี ศรัทธาของคุณณรงค์เลี้ยงรักษาและศรัทธาของคุณชิดเดชาร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้อาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมีให้คุณณรงค์เลี้ยงรักษาให้คุณชิดเดชาทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ และคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์ศรัทธาของคุณสิริภาตะกรุดแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังธัมมะบรรยาย และตามทางพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
รู้แจ้งอริยสัจสี่ ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เป็นชาวพุทธไม่ได้นะครับ เพราะพุทธะหมายถึงปัญญารู้แจ้งอริยสัจสี่นั้นชาวพุทธก็คือพวกที่รู้อริยสัจสี่ จึงเรียกว่าพุทธบริษัท พุทธะ คือปัญญารู้แจ้งอริยสัจสี่ บริษัทคือพวก พวกของชาวพุทธ พวกที่รู้แจ้งอริยสัจสี่พวกที่รู้อริยสัจสี่พวกที่เรียนอริยสัจสี่ นี่คือพุทธบริษัท ฉะนั้นเอกลักษณ์ของความเป็นชาวพุทธไม่ต้องไปลงทะเบียนก็เป็นชาวพุทธถ้าเรียนอริยสัจสี่รู้แจ้งอริยสัจสี่ อันนี้ไม่ดีกว่าเลยครับ ไม่มีใครดึงออกด้วย เออเป็นชาวพุทธอยู่ที่มีปัญญารู้อริยสัจสี่ ฉะนั้นการที่เราหยิบยกอริยสัจสี่ขึ้นมาเรียนน่ะนี่คือชาวพุทธ กำหนดความเป็นชาวพุทธอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงรู้อริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้ ฉะนั้นอริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้แสดงไว้สามในหนึ่งในของสัจจะความเป็นจริงเราก็เรียนอยู่ เรียนอยู่ สัจจะที่หนึ่งเรียนแล้วใช่ไหมฮะทุกขะอริยสัจจะ เรียนแล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่าขันธ์ห้า เป็นของจริงมีจริง และขันธ์ห้าเป็นผลที่เกิดจากเหตุ เหตุที่เกิดขันธ์ห้ากำลังเรียนอยู่ คือตัณหากับอวิชชา แล้วเห็นหรือยังครับตัณหากับอวิชชาอาศัยอยู่ตลอดนั่งก็มีตัณหาอวิชชานอนยืนเดินมีตัณหาอวิชชาหมดเลย แม้แต่เห็นก็เห็นด้วยตัณหาอวิชชา ได้ยินก็ได้ยินด้วยตัณหากับอวิชชา นะ ดมก็ดมอยู่ตัณหากับอวิชชา ลิ้มรสเนี่ยทานอาหารกันมาแล้วก็ไปลิ้มกันมาแล้วด้วยตัณหากับอวิชชา และทำไงจะนั่งด้วยปัญญาไม่มีตัณหาอวิชชา ทำไงจะนอนด้วยปัญญาไม่มีตัณหาอวิชชา ทำไงจะยืนด้วยตัณหาไม่มีตัณหาอวิชชาทำไมจะเดินด้วยไม่มีตัณหาอวิชชา ทำไมจะดูด้วยไม่มีตัณหาอวิชชาทำไมจะฟังด้วยไม่มีตัณหาอวิชชา ทำไมจะกินด้วยไม่มีตัณหาอวิชชาให้มันไม่มีตัณหาอวิชชาเนี่ย ทำไงทำไงทำไง เออ ก็ในเมื่อของจริงมีจริงคือขันธ์ห้า ในเมื่อของจริงมีจริงย่อขันธ์ห้าแล้วเหลือรูปกับนาม เราก็เอาปัญญารู้ความเป็นจริงตรงนี้สิครับ กินด้วยปัญญาทำไงครับ กินเพื่อแก้ทุกข์ เดินด้วยปัญญาก็เดินด้วยแก้ทุกข์ อย่าเดินด้วยอยากเดินสิครับ แล้วก็รู้ด้วยว่าใครเดิน ใครเดินเดินทำไม ใครนั่งนั่งทำไม ใครยืนยืนทำไมใครนอนนอนทำไม เออใครกินกินทำไมใครดูดูทำไมใครฟังฟังทำไม มีปัญญาให้ประกอบอยู่ตลอด ใครนั่งล่ะคะ รูปนั่งนั่งทำไมล่ะคะนั่งเพื่อแก้ทุกข์ ถ้าไม่ทุกข์เราก็ไม่นั่งเพราะมันทนจากอิริยาบถเก่าไม่ไหวแล้วจึงได้มานั่ง นั่งต่อไปต่อไปทุกข์อีกแล้ว ทุกข์อีกแล้วก็ต้องรู้สิครับว่าใครทุกข์เราทุกข์หรือว่าขันธ์ห้าทุกข์ หรือขันธ์ห้าหรือรูปนามทุกข์ตามรู้ความเป็นจริงไป อยู่อย่างมีปัญญานั่นแหละครับ อวิชชากับตัณหาเขาอาศัยไม่ได้ นี่ยังเรียนไม่จบนะฮะ แต่ก็ต้องก้าวให้มองเห็นซะก่อนว่าชีวิตเราอยู่กับตัณหากับอวิชชามากกว่าอยู่กับปัญญา ชีวิตเราอยู่กับตัณหากับอวิชชามากกว่าอยู่กับมีสติมีปัญญา ชีวิตเรา อยู่กับตัณหากับอวิชชามากกว่าอยู่อย่างมีสติมีปัญญาและเพียรรู้ เพียรรู้นะครับชื่ออาตาปี สติก็คือระลึกถึงความเป็นจริง สัมปชานโนคือปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริง แล้วนั่ง มีสติรู้อยู่ว่านั่งนั่นคือสตินะ รู้ว่าใครนั่งนั่นคือสัมปชัญญะนะฮะ ระลึกอยู่ที่นั่งรู้ว่า รูปนั่งบ่อยๆนั่นคือ อาตาปี อันนั้นชื่อสามชื่อนี้พยายามบรรจุเอาไว้ในใจ อาตาปีนั้นหมายถึงเพียรรู้ความเป็นจริงว่าเป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์ห้า สติมาก็ระลึกอยู่ที่ขันธ์ห้าระลึกอยู่ที่รูปนาม สัมปชาโนก็คือ รู้ว่ามันเป็นรูปหรือรู้ว่ามันเป็นนาม ธัมมะสามอย่างเนี่ย ถ้ามีอารมณ์เป็นปัจจุบัน ได้ทั้งสามอย่างเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ก้าวเข้าสู่ญาณแล้ว ความรู้แจ้งเกิดขึ้นทันที เพราะฉะนั้น ก็ให้เข้าใจไว้ก่อนว่า ทางพ้นทุกข์นั้นหนึ่ง ต้องรู้ว่าเป็นขันธ์ห้า ต่อไปครับ ต้องรู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้า นะ ต่อไปก็รู้จักความดับของขันธ์ห้าต่อไปก็รู้ทางปฏิบัติที่จะดับขันธ์ห้าทำยังไง เรากำลังยืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถึงนิพพานนะฮะ อย่ารีบถึงนิพพาน ให้รู้ขันธ์ห้าก่อน ว่านี่คือขันธ์ห้าความเป็นไปตลอดทั้งทุกอิริยาบถเป็นไปของขันธ์ห้า อ่า ต่อไปก็รู้เหตุให้เกิดขันธ์ห้า เหตุให้เกิดขันธ์ห้าที่ชัดๆเลย ก็คือ อวิชชากับตัณหาและไม่ต้องเอาไกลด้วย นั่งอยู่นี้เป็นขันธ์ห้าใช่ไหม ใช่ไหมครับ ยืนก็เป็นขันธ์ห้ายืนใช่ไหม เดินก็เป็นขันธ์ห้าเดินใช่ไหม นอนก็เป็นขันธ์ห้านอนใช่ไหม ย่อขันธ์ห้าซะนั่งอยู่นี่ก็คือรูปกับนามใช่ไหม เออยืนก็คือรูปกับนามยืนใช่ไหม เดินก็คือรูปกับนามเดินใช่ไหมนอนก็คือรูปกับนามนอนใช่ไหม รู้ความเป็นจริงนี้แล้วปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเรามีปัญญาติดตัวแล้ว ท่านทั้งหลายครับ ถ้ามีปัญญาติดตัวเพียงแค่นี้ท่านไม่ต้องรอวันพระซะก่อนจึงค่อยไปทำบุญหรอกครับ และบุญที่ท่านไปรอทำวันพระเนี่ยเป็นวัตกุศล แต่ทุกครั้งมนสิการว่านั่งนี่คือรูปมันนั่งไม่ใช่เรานั่ง รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามนั่งอยู่ อันนี้เป็นกุศล และก็เป็นวัตกุศลด้วยออกจากทุกข์ เพียงมีรูปมีนามเป็นอารมณ์ได้เพียงหนึ่งครั้งพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีบุญมากมีอานิสงส์มากกว่าถวายทานแก่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยสงฆ์สาวกอีกนะ เปรียบเทียบให้ฟัง ถอยหลังไป สร้างโบสถ์วิหารร้อยหลัง ร้อยหลังนะฮะ สร้างโบสถ์วิหารร้อยหลังเนี่ย ได้บุญน้อยกว่า ได้บุญน้อยกว่า ถวายทานแก่โสดาบันหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่โสดาบันร้อยครั้ง ยังได้อานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่ สกทาคาหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่สกทาคาหนึ่งครั้ง อานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระอนาคา ถวายทานแก่พระอนาคาร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่า ถวายทาน พระอรหันต์ ถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยครั้งยังอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งยังมีผลน้อยอานิสงส์น้อยกว่าถวายทานแก่ อริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแก่พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้งยังมีอานิสงส์น้อยกว่า เจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เอากันแค่ สร้างโบสถ์วิหารร้อยหลังเราจะไม่มีเงินสร้างแล้ว แต่บุญตรงนั้นจิ๊บจ้อยนิดเดียว เทียบให้ฟังถึงขนาดถวายทานแก่พุทธเจ้าถวายทานแก่พระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์มากแต่ยังน้อยกว่าเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้งทำไงถึงได้ชื่อว่าเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้งเห็นเป็นนามเป็นรูปหนึ่งครั้งนั่นคือเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้งปัญญาเห็นว่าเป็นรูปเป็นนามได้หนึ่งครั้งนั่นคือเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง รู้รูปรู้นามเห็นว่าเป็นรูปเป็นนามนั่นแหละครับ ได้บุญมากยิ่งกว่า วัตตกุศลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจอย่างนี้ ศาสนาพุทธยังไม่เสื่อมนะครับยังเจริญรุ่งเรืองอีกมากมาย ทำไมเราไม่รู้เราไม่เข้าใจอย่างนี้ นะ ทำไมเราไม่รู้ไม่เข้าใจเพราะไม่มีใครเทศไม่มีใครสอนไม่มีใครแจ้งอย่างนี้ ทำไมไม่เทศไม่ชี้แจงไม่เข้าอย่างนี้กลัวศาลาจะไม่เสร็จ กลัวโบสถ์จะสร้างไม่เสร็จ มัว ชวนเจริญวิปัสสนากันนะ โบสถ์ก็สร้างไม่เสร็จศาลาก็สร้างไม่เสร็จคนก็จะเฮโลมาทำวิปัสสนาดีกว่าไม่เปลืองเงิน ไม่เปลืองอัดใช่ไหมล่ะ เงินก็ยังเต็มคลังตามเดิมอ่ะเพียงมารู้ความเป็นจริงนี่เป็นรูปนี่เป็นนามนี่เป็นขันธ์ห้าซะก็ได้ถึงซึ่งอริยมรรคเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทอง เป็นห่วงศาลาจะสร้างไม่เสร็จเลยไม่กล้าเอาเรื่องนี้มาพูดมาบรรยายกัน เป็นห่วงกลัวโรงเรียนจะสร้างไม่เสร็จ แต่ว่าผมกลัวไหมครับ ไม่กลัวหรอก สร้างไม่เสร็จเดี๋ยวผมก็เสร็จเองนะ จะเป็นไรไปใช่ไหม เออจะต้องเป็นทุกข์ไปทำไมขอให้ทุกคนได้รู้ความเป็นจริงซะ ความเป็นจริงที่มีจริงอะมีเท่าไหร่ครับยึดไว้ก่อนนะฮะ ความจริงที่มีจริงมีแค่สี่นะฮะ หนึ่งขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง สองเหตุให้เกิดขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริงสามความดับของขันธ์ห้าหรือนิพพานเป็นของจริงมีจริงสี่ ทางปฏิบัติให้เข้าถึงความดับของขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง ชาตินี้ได้รู้ธรรมะสี่อย่าง ชาตินี้ได้รู้แค่สัจจะสี่อย่างพอเลยครับคุ้ม คุ้มจริงๆเอาต่อไปครับ ตกลงนะความเป็นไปของชีวิตนะ ความเป็นไปของชีวิต ขอให้มีมรดกของพระพุทธเจ้าชิ้นที่หนึ่งไว้คือทุกขอริยสัจจะรู้แล้ว ว่าขันธ์ห้านั้นเป็นของจริงมีจริงขันธ์ห้าเป็นผลที่เกิดจากเหตุและขันธ์ที่สองคือเหตุที่เกิดขันธ์ห้าก็เป็นของจริงมีจริงนั่นคือ ตัณหา และอวิชชานะครับ เหตุให้เกิดทุกข์นะตัณหากับอวิชชา เราได้เข้าใจบ้างแล้วนะครับว่าตัณหากับอวิชชานั้นครอบงำครอบงำชีวิตจิตใจของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทุกอิริยาบถเชียวนะ นั่งถ้าไม่รู้ความเป็นจริงว่าใครนั่ง นั่นคืออวิชชา นั่งไม่รู้ความเป็นจริงใครนั่งแล้วเมื่อทุกข์เกิดก็ไม่รู้ใครเป็นทุกข์ นั่นคืออวิชชา เมื่อทุกข์เกิดไม่รู้ใครเป็นทุกข์ก็อยากจะยืน นั่นคือตัณหา อวิชชาเกิดเป็นปัจจัยเกิดตัณหาอยากจะยืน ยืนด้วยความอยาก ฉะนั้นอิริยาบถใหม่ก็เป็นของตัณหาและอวิชชา ท่านทั้งหลายครับ พอเข้าใจไหมครับ อิริยาบถเก่าเป็นปัจจัยเกิดอิริยาบถใหม่ปัจจัยที่ทำให้เกิดอิริยาบถใหม่นั่นคืออวิชชากับตัณหาหรือปัญญา ถ้าปัจจัยที่ทำให้เกิดอิริยาบถใหม่ด้วยปัญญานั่นคือได้ละตัณหาละอวิชชาได้หนึ่งครั้งโถชีวิต ได้ละตัณหาอวิชชาได้ครั้งหนึ่ง เจ็ดวันได้สักครั้งหนึ่งไหมครับชีวิตเรา เจ็ดวันได้หนึ่งครั้งโอ้บุญของชีวิตเลย นั่งแล้วรู้ว่ารูปนั่งรูปนั่งเป็นทุกข์ก็รู้รูปนั่งเป็นทุกข์จะยืนก็มนสิการว่าจะยืนเพื่อแก้ทุกข์แล้วก็ยืน รูปยืนจึงเป็นรูปที่เกิดจากปัญญา พ้นจาก อวิชชากับตัณหาได้ครั้งหนึ่ง นะ ถ้าเกิดเจ็ดวันไม่สามารถที่จะรู้ความเป็นจริงว่าใครนั่งใครนอนใครยืนเลย อยู่กับความอยากนั่งอยากนอนอยากเดินก็เป็นของอวิชชากับตัณหาตลอด ตลอดเลย นี่แหละครับ เอาตกลง อวิชชากับตัณหาเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า แล้วเหตุให้เกิดขันธ์ห้านี่แหละชื่อว่าตัณหา ตัณหานี่แหละครับทำให้มีภพใหม่ ชื่อว่ายายังตัณหา ยายังตัณหานี่แหละครับที่ทำให้เกิดภพใหม่ โปโนภวิกาก็เป็นชื่อของตัณหานันทิราคะสาคตาก็เป็นชื่อของตัณหา นะตัตระตัตราพินันทินีก็เป็นชื่อของตัณหา สวดเราสวดได้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคำสวดหมายความว่าอย่างไร ถ้าเราไม่เอาคำสวดมาเรียนมาศึกษาเราก็จำได้หมดแต่ไม่รู้และไม่เข้าใจเลย นั่นความรู้และความเข้าใจตรงเนี้ยเป็นอริยะนะครับ เป็นอริยะนะฮะประเสริฐนะ มีใครชื่อประเสริฐหรือเปล่าครับ มีใครชื่อประเสริฐหรือเปล่าครับ ต้องระวังฮะใครชื่อประเสริฐแถมไม่รู้อริยสัจสี่ถือว่าประเสริฐได้ชื่อนะฮะ ตัวยังไม่ประเสริฐใจก็ยังไม่ประเสริฐซึ่งแตกต่างกับคนที่ไม่ได้ชื่อประเสริฐแต่รู้อริยสัจสี่เข้าใจอริยสัจสี่ดังนั้นคนที่ไม่ชื่อ ประเสริฐเนี่ยกลับรู้อริยสัจสี่ ประเสริฐกว่าคนที่ประเสริฐชื่อประเสริฐแต่ไม่รู้อริยสัจสี่นะครับ นะ อ้าวตกลง เหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดขันธ์ห้าคือตัณหา ตัณหาเนี่ยทำให้มีภพใหม่ ตัณหาเนี่ยเกิดพร้อมกับความกำหนัดความพอใจตัณหาเนี่ยแหละครับทำให้เกิดความเพลิดเพลินในกามนั้นๆในกามก็คือเรียนแล้วนะฮะ ในกาม กามคืออะไรครับ เออคำใดที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าเราหยิบคำนั้นมาหาความเป็นจริงรู้ความเป็นจริงได้เมื่อไรเมื่อนั้นปัญญาเกิดนะครับ เรียกว่า โยนิโสมนสิการ คำสอนของใครๆอ่ะเอามาโยนิโสมนสิการเกิดปัญญาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าหยิบยกมาโยนิโสมนสิการเมื่อไรปัญญาเกิดเมื่อนั้นเช่นคำว่ากาม กามนี่เป็นภาษาของพระพุทธเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากผมอยากให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมองเห็นความสำคัญ ของพระพุทธเจ้า มองเห็นความสำคัญของคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าธัมมะ ทั้งส่วนของกุศลธรรมาอกุศลธรรมาและอัพยากตาธรรมาทั้งสามส่วน ล้วนเป็นมรดกของพระพุทธเจ้าคำใดเป็นคำของพุทธเจ้าหยิบคำนั้นมาหาความเป็นจริงเมื่อไรระหว่างหาความเป็นจริงในคำคำนั้นแหละครับ เรียกกันว่ามหากุศลญาณสัมปยุต มหากุศลญาณสัมปยุตครับ ดังนั้นผมจึงบอกทั่วไปนะครับ ว่าสวดมนต์เนี่ยเป็นอามิสบูชาไม่ได้เป็นปฏิบัติบูชานะอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาบัติเป็นปฏิบัติบูชา เอาอะไรตัดสินเป็นปฏิบัติบูชาเป็นอามิสบูชาครับ คำใดที่ยังไม่เกิดโยนิโสมนสิการคำนั้นได้เพียงเป็นอามิสบูชา คำในคำใดเกิดโยนิโสมนสิการขึ้นมาในขณะนั้นนั่นคือปฏิบัติบูชาครับ ฉะนั้นท่านทั้งหลายได้ยินคำว่ากามท่านก็หยิบคำว่ากามมานี่คืออะไร กามคืออะไรสิ่งที่น่าใคร่สิ่งที่น่าปรารถนานั่นคือกาม มหากุศลญาณสัมปยุตเกิดแล้วครับ นั่นคือปฏิบัติได้เกิดขึ้นแล้วครับยังรู้ความเป็นจริงแม้คำว่ากาม ความเป็นจริงรู้ โดยอาศัยนะครับโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการเกิดเมื่อไรเมื่อนั้นเป็น ปฏิบัติ บูชา จะเราจะอ่านคำใดก็แล้วแต่ฮะถ้าเป็นคำของพระพุทธเจ้าหยุดสักนิดนึงครับมนสิการใจสักหน่อย พระพุทธเจ้าบอกว่ายายังตัณหา เราต้องเอาคำว่ายายังตัณหามารู้มาเข้าใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเปิดตำราสินะตำราว่าไง นะ ตำราว่าไง ยายังตัณหาโปโนภวิกา แปลว่าตัณหาเนี่ยทำให้มีภพใหม่ เอาคำอะไรมาโยนิโสมนสิการแล้วตัณหา ตัณหาไม่ได้แปลว่าหาไม่เจอนะฮะเพราะมันตัน เคยเจอตำรานี้ไหม เจอนะครับ ตันก็คือไปไม่ได้อีกแล้วหาก็คือ หาไม่พบตัณหาก็แปลว่าตันแล้วหาไม่เจอแล้ว โอ้ยทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นี่ครับ ฉะนั้น การเรียนธรรมะผมจึงบอก เรียนตามตำราด้วยเรียนตามเหตุผลด้วย เออ ตำราเนี่ยหมายถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเช่นพระไตรปิฎก เรียนตามเหตุผลด้วยพระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยไม่ได้สอนแค่พยัญชนะ ไม่ได้สอนแค่ตำราสอนนัยยะของเหตุผล นัยยะของเหตุผลอยู่ที่ไหน นัยยะของเหตุผลอยู่ที่อภิธัมมะ ธัมมะขั้นพิเศษ ธัมมะที่เป็นอารมณ์ของปัญญา ฉะนั้นเวลาเราเรียนพระสูตร อย่าตีความหมายของแต่ละคำที่พระเจ้าตรัสไว้ด้วยความคิดของตัวเองนะครับ อัฏฐะอันละเอียดลุ่มลึก มีอยู่แล้วในพระอภิธรรม งั้นต้องเอาพระอภิธรรมเนี่ยมาตีความหมาย ตัณหารู้เลยว่ามีหลายชื่อเห็นไหมครับ พออภิธรรมมาเทียบปุ๊บเนี่ยคำว่าตัณหาเนี่ย เรียกว่าสมุทัยก็ได้เรียกว่าตัณหาก็ได้ นะเรียกกันว่าราคะก็ได้เรียกว่ากามก็ได้โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเราไม่เรียนอภิธรรมเราจะไม่ทราบเลยว่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของอาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมีศรัทธาของคุณณรงค์เลี้ยงรักษาศรัทธาของคุณชิดเดชาร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืน วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์ศรัทธาของคุณสิริภาตระกรุดแก้วรับเป็นเจ้าภาพอ่ะก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่อาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมีคุณณรงค์เลี้ยงรักษาคุณชิดเดชาและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์